สวัสดีครับผม อยู่บ้านทนบ่ไหวฮ้อนครับเครื่องบ้าน ต้องมาอยู่ใต้ห่มลำไยจังเย็น ไม่เส
เงี้ยนมาเดี๋ยวนี้ โอ้
ใส่หมวกสิไปใส่
อยู่ในบ้านฮ้อนฮ้อนหุยมานี่เย็นอยู่ลมดีปะ
สี่เป็นเพื่อ ตัดไม่รู้หรอ
อากาศเย็นๆครับทอดน่องไก่มื้อนี่
ใกล้อีกอ่ะ
น่องไก่น่องไก่
หามือเราค่อยกินไก่อยู่นี่
บ่ต้องกิน
ไม่ได้
<laughs>
ก็จะกิน
เออ
กิน
เนี่ย
กินคือเก่า
จมไม่ยังเหมือน
<laughs> โอ้โหดเย็นเลยมีอูหน่อยพร้อม ในการครับ มันกินน้ำพร้อมนะ
ไม่
กินน้ำตัว
จะกินอยู่มือสั่น
สมอยู่ไป
ยังไงมันสิสูงเจ้าก็ได้
จะอยู่บ่สุด
ขันมึงได้ไหมบอกเดี๋ยวมากินเจ้าขันเนี่ยเดี๋ยวกินเขาแบบว่า
มันอยู่บ่เหลือหรอก
<laughs> นั่นมาเดียว
ท่วมไฟถือแข้งไว้ถือแข้งให้มันอยู่
บอกกูเลยอันรวมไล่เดี๋ยว
ดังเป๊ะเลยเนาะถือขา โอ้ย
คนดัง ใครก็ถึงบ้านหลายเนาะเดี๋ยวเนาะ เย็นเว้ย
ตัวยุ่มเย็นอยู่
ก็ได้แหละ
มันโล่งเนาะมันโล่งแล้วมันมีลมมีอย่างผ่าน
นั่นแหละ
โอ้
พัฒนา
อะ
ติดตัว
ดังไฟติดพร้อมไปนี่
ได้เงินเดือนเดือนแรกบาท
ขึ้นกับข่อย
นะ
3,000
คนเดียวอ่ะ
ได้ยัง
ปีละร้อย
ซื้อเราสู้กินเบิดเดือนละ5,000
เดือนร้อย
เดือนละร้อย
เงินเดือนเดือนละร้อยแต่ว่ากินเราเด้
บ่ปีละร้อยเงินเดือน กินเราอาทิตย์ละพันอาทิตย์ละ5,000
โอ้ย
หมดไว้หมดไว้
เอาหมอดมาแมดยังไงเนี่ย สมวันอะไรจังวะเนี่ย สมบ่เนี่ย
ตรงนี้อีกหน่วยไป กินเบิดเนี่ย บอกนึ่งกับบอกนึ่งละ
ไอ้ สมกับม่วงหลายยามนี่
รู้สุดแล้ว
ไปก่อนไปก่อน
กินในวัดมือว่ะ เปลี่ยนของล่างขวดแล้วจบ จบเมีย
เปลี่ยนบงล่างตัวเองยังคนเนี่ย
เอาจนใหญ่หลอกไก่เยาเลยนะมึง
อืม ไม่อยู่ใส่มาฮันมากๆเดียวบ่
ไม่เหลือเสีย
อยู่ใส่แนวล่างถ้วยดิ
เจ้าก็จังข่อยมาดูนี่เนาะเจ้า
ครับครับ
อุ้ยออกไป
ก็นี่แหละ
ปาม สุดยอด โอ้คือทำงานดีแต่ว่าหิวเข่าเด่นเนาะโอ้หิวเข่าเฮ็ดเองหมดเลยป่ะจัดจัด อยากกินส้ม
ปลาสลิดลายครับ
บ่พอบ่พอต้องเบิ่นมาจัน
กี่เก้ามัน
ขี้เกา ขี้มือพร้อมดิขี้เกาว่าขี้มือพร้อม แซ่บเลยติ
ได้เดี๋ยว
เข้มน้ำหน่อยวะ
กินตัวกูไม่ได้เกี่ยวเนาะเอาแตะขันกูกินเลยเนี่ย ว่าไปอยาก
เฮ้ยว่าบ่อยาก
ถอดได้หลายถอดไปเลย
พอเดี๋ยวอิ่มก่อนน้องไก่ปะ
ตามแผนไงครับ
นี่ครับ น่องไก่ห้องกิโล ประมาณกิโลหนึ่งขีดครับยายสาซื้อมา
บอกวันซื้อมาให้หา
นี่ เขี่ยเลย นั่นแหละน่องไก่สั่นเขี่ยมันเลย พอดีว่า ป้าคอยเปิดน้ำไว้แต่เดือนก่อนผมเนาะเต็มท่วมเลยอยู่สามหมอ
บอก
ก็เป็นร้านคอยพากันไปเมียนเฮียนให้เพิ่นอยู่เปิดน้ำใช้สาน้ำป่าไหมอยู่สามหมอ <laughs> ท่วมเป็นเดือนเนาะค่าน้ำรู้ปวดหัว ครับผมน่องไก่เฮาทอดง่ายๆ เกลือลงไป ซอสหอย
เบิด
เบิดจั่งใดเดี๋ยวนี้ เบิดอีดีป่ะ ซอสหอยนิดหน่อยครับ
ซื้อมาเจละลัง
สุรส
สองมือก็เบิด
นี่สำนีครับบ่ใส่หลาย
เหล่าเด้
รสดี
ทอดหอย
แป้งทอดกรอบเฮาก็บ่ต้องใส่ครับเพราะว่าบ่มีง่ายๆเลยนี่ หิวข้าวแซ่บคือเก่า ทีมงานเดี๋ยวเฮาหิวข้าวแล้ว นี่ครับใส่ใบมะกรูดพร้อม หอมๆจักหน่อย ไฟเฮาก็เริ่มร้อนแล้ว มันเริ่มได้แล้ว ใบมะกรูดทดสอบเหมือนกันนะ ได้แล้วเดี๋ยวได้แล้ว
ลงหัว
เริ่มได้เริ่มได้
ฮะ เออวะ
เดี๋ยว ยังไฟยัง เดี๋ยวซ่อมไฟให้บ่ นี่ สร้างไฟบ่
ห่วย ผมก็จะออกมาน้ำแล้วสั่ง
มึงวางไหนมึงขึ้น
กินใกล้แล้ว
โอ้ รุนแรงรุนแรง เอา รุนแรงมาก ไป ก็ได้ใส่หอดแป้งทอดเลย มันบานไปเลย
ว่า
ครับปิ้งเพื่อเดี๋ยวทอดเพื่อร้านมาครับร้านไปอยู่เดี๋ยวเพื่อมันอยากเพื่อมันกลับมา
เออจะเฮ็ดขวางเด้อ
ใส่ไปเลย
ไฟสอดอยู่ข้างนอกว่าเป็นหยังข้างในใหม่เบิด
ทีเดียวหมดเลยครับ ไปทานครับแรงๆหอมๆแซ่บๆระวังด้วยครับจ้างเดียครับรับเหมาก่อสร้างให้ไปเลย หมุนออกหมุนน็อต2ตัว กับเสียบอันสายไหมคิดจักบาทมื้อนี่
เมาหนึ่ง
เมาหนึ่ง ยินอยู่ไหมพี่
โอ้ปวดแขน
ช่างเดีย เปลี่ยนมานี่
เปลี่ยนไขควงมันขันยาก ไขควงมันตู้
เอา
น็อตกับบักยาวนึง
มีไฟความครับมีไฟมีน้ำประปา ผู้ใดสิมา จวดบริเวณนี้ ในการเลย ประปาเฮา มีขวดละเบียร์
ดึงออกเลยบักยามึงตัวไหม
นี่ น้ำประปาได้ครับเนี่ย
เบิ่งชื่อมันหลุดบ่
สบายครับ โอ้พี่กับ
ทอดพริกนั่น
มันก็ดกตัววาย
ทอดพริกกิน
ปะเนี่ยจังไหนมันก็ดกข้างแต่นี่
ยุงนั่นเหรอ
เจ้าเหี่ยวใช่บ่เนี่ย <laughs> เอาไปตำเจียวครับ ฮะ บ่ ตำเจียว
แก้วบ่เดียว
บ่มีแต่ทอดไก่บ่สิบ่แซ่บครับตำเจียวหน่อย ทอดเจ้ากินอยู่ไว้ค่อยทอดให้
ดึงมากันร้องแล้วกันพวกบอกมึง
พริกไหม งามเถอะวะ โควิดบ่ไก่ดอกรุ่นนี่
เปิดขึ้นเร็วขันเอา
นี่
เทียบออกแล้ว
<laughs>
ที่มันใจฮะ
เอา
เปิด
ว่ากันไป อันนี้ครัวครับเปิดผักสวนครัวทางใน
เห็นอยู่บ่นี่
หมุนดอกมึงบอกเปิดสองอันนั่นน่ะ
ฮะ
<laughs> เป็นไงสร้าง
ออกถึงสวงละ
นี่
ไอ้บอกไปเสียสถาบันไปเบิด
เนี่ยแล้วจัดเสียบเข้าไปหน่อยๆหนึ่ง
ไว้ก็ว่ามันหลุดเนาะ
ตำเจียวเดี๋ยวมันมีเจียวจำ ได้การแล้วนี่ ตำเจียวเร็วพอดี ตำเจียวเร็วพอดีได้กินเลยนี่ ตำเจียวก่อนตำ
บ่
มาเหี่ยวใส่เด้อคุย
สูง โอ้ย
อย่ามาหวย
มาเหี่ยวเซฟพริก
เอา เหี่ยวเบิดละมันนั่นก็คูณ เจียวครับมีอย่างไรปลาแดกน้ำปลาสุรส เน่า นี่ ตำ กันกระดิ่งนะ เกือบเข้าตากู
พอ
เอาใส่เทีเดียวเดียวเลยเนาะ
เอาแล้วแต่
ตำไปแต่เข้าตานี่ตาตรงเอาไว้นะ
บ่
<laughs> ในการแล้วเดี๋ยวเรียกข้างหลังไอ้ไปเรียกที่คุยกับพริกโซ่อยู่นี่
นั่นอยู่ เพราะว่า
<laughs> ปรุงไหม โอ้ ต่ำแต่เขาตายดีวะ เขาตากรรมการ
โหบักนาวน้ำก็บ่มี
น้ำปลากระเบิด
โอ้
นี่ไปแดกแทน
ใส่
นิดหน่อย พอ มีจำนี่จะกิน <laughs> จำนี่ละ เป่าเครือได้อยู่อ่ะ
บ่ละ
เป่าเครือแข่งกันมันใจอยู่อ่ะจัน
อืมบักนาวเบิดเลย
น้ำเรื่องกับมีอยู่
จะใส่ โอ้ใส่แล้วลืม
ใส่อีหยัง
วันลืมใส่ผงชูรส
ตำบักพริกกิน <laughs> ตำบักพริกได้นี่เขาเอิญนี่ ไป
เด็กกันแล้ว
ตักใส่ ถ้วยหน่อยเขาเลย พี่
บ่มีกระเทียม
ที่เด็ดของเขาบ่มีมีก็ใส่ตัวเนาะ เหลืองแล้ว โอ้ย น่าจะสุกแล้วครับไปกินข้าวกันด้วยครับบัดนี้ เจียวพร้อม นี่นะครับ
อุ้ยมันเป็นเร่งยางดี
หน้าตาเขาออกมาแล้ว
ครับมา
กินหลายดอกหน่อยเด็กหน่อย
ผู้ใหญ่กินได้อยู่บ่
ยังกินบ่หลายไปเลย นี่ไว้ให้ร้านหาตอน พอได้อยู่นี่
นี่ไง
เฮ้ยพอดี หาตอน ของเดจกปานนี้ แข็งเลื่อนหรือว่า
หรือเปล่าเธอ
เงี้ยในนู่
เน่ามี
เป็นไงเจียว
มันไม่สมเนาะ
อย่าบีบบ้างหลายเลย อือบ่
บ่เราเนี่ย
เอากลับเครื่องเข้ากับบัว
กินเบิ้งบ่คืนโดด
นะครับ
เป็นไงทอดไก่ห้อง
ในการอยู่ แต่ปรุงบนนวดทองมันขึ้นหรือเปล่า
คนละ
แต่มันเค็ม
คนละอย่างเนาะ เขาปิ้งก็จะแซ่บเยอะเนาะ ปิ้งแล้วเนาะ
อืม
เนาะ
คือไงคือเฮาหมักมันขึ้น
เดี๋ยวซื้อมาเดี๋ยวปิ้งฮะ ห้องเย็นบ่
ก็แม่ข่อยหนาซื้อมาจากเกษตรนี่
ว่ามันต้องเย็นมันเป็นจังซี่นะ
คล้ายๆกันละ
อันนี้มันสดจีอยู่เนี่ย
อยู่บ้านเฮาน่าจะแพงนะครับว่า
อืม
ก็ซิบ ก็ซิ
ต้องน้อย
อันนี้โลเอสเนี่ย
หรือว่าปิ้งปลาแดกเนาะ
น่องไก่ครับ
ข้าวปลาแดก
อืม
ก็เป็นอย่างหนึงของมักอันไก่ทอดหาดใหญ่ไหมเขาจะก็เอ็ดแซ่บเลยวะ
ของนั้นใหญ่กันเด้อ ของนั้นใหญ่กัน
มันจะหอมพริกไทยพร้อมเลย
ไทยมันดีมั้ง
หอมพริกไทยมีกระเทียม โอ้พอดีเลย
ไม่ดีอ่ะมันใส่ครบสูตรได้มันแบบ
อืม
ปลาสลิดมา ปลาสลิดคิดไม่ซื่อ
ปลาสลิดเพิ่นกันดำว่า
ปิ่งเนาะ
เผา
ถ้าก้อยแซ่บเลย ก้อยแซ่บ
อ่ะ
อืม
ได้การมัน
น้ามองเลยแหละกินแล้วทีน้ำเย็นตามเท่าไหร่
อืม
หาหมองนอนเลย
ใช่บัน
ไปบ้านเล็ก มาเจอ
ไปเตะได้บุบบังกระไดย่างเอา อิ่มเนาะ <coughs> เล่นบ่ได้ ว่า มันเด้อบ่ได้หิวของ
ตามน่องเลย ตามน่องวะ ทำหนักฝืดแล้ว
เดี๋ยวฝืดอยู่บัง
เรื่อยๆบ่มีเฟซ
โอ้โห อาหารถูกปาก
เครื่องของเครื่องมาจากญี่ปุ่นเด้ลงสีเครื่องนี่หยอดน้ำมันแบบว่าเครื่องแบบ
มีเนาะ
limited edition เลย
ไม่ใช่เลยพวกมันแสงอาทิตย์เป็น
ตัวที่ดีที่สุดในโลกเลยนะ
พี่ข้างอะไรพี่เกิด
แต่ใหม่ๆมั้ง
บอก
อันนี้ตัวเลย
ไม่ใช่หรอก กูเห็นต้นคูนต้นหนึ่งว่านไปทำไทยเห็นนะ
ทำได้
อืม
นั่นอยู่บ่ สร้างขึ้นมันปันวง เบิ่งในตอนนี้วะ
ขอเบิ่งในสตอรี่กันละ
คิดว่านะเป็นต้นคูนต้นหนึ่งกูจำได้นะ
แล้วเราไปป่ะ
อืม หานายแน่นอนเลยว่าเราแก้มมากเลยมั้ง
เสือลีโอมาดินี่ก่อนซื้อก่อน
ไป
หงทองกับลีโอ
มึงนี่ดิ
มึงจะตั้งชื่อมาละ อะไรไม่อีกยังเราเขาอ่ะ
ทำตัว
น่าจะซื้อเหล่าขาวแล้วกันเหล่าขาวบ่อยกว่ามึงไหม
<laughs> ต้องสองถึงสองมันเนาะ ขอท่าขอท่า ก็ดีนะ แม่นปรุงเยอะก็หนีว่าอาจจะแซ่บก็ได้นะ มันก็ดี
ไปเลยอ่ะ
มันได้รสชาติมันบอก เยอะไรก็บ่ดีได้ปรุง หุ่นว่าดันพลังกัน งาไปดันกันเบิ้งครับ
เอาหน่อย
ง่วงมัน
เอามาอยู่นี่วะ
เออ มันเห็นน้ำกัน
เอาไว้อยู่ก่อนเลย
มาเองให้เอามา ให้หน่อยเนาะ
แม่มันนั่นเป็นกินหยาอยู่หลังเฮี้ยงไผ่บัว
พูดละพูดละ ตรงแดง คือนอนแม่นก็เล่นไป
เนาะ
คืออ่านมาอยู่ปะ
ก็อ่านไม่ดี
จบไป
80 บาทครับ บ่แม่นฮอดบ่ฮอด80แม่นบ่78 บาท บ่แม่นที่ไทยเบิ่งเห็นข้างหน้าครับ
โอเคเลย
อิ่ม3 คนครับแถมเรืออีกเดี๋ยวไปให้ร้าน
อิ่ม
ไก่นี่ถือครับ โครงไก่นี่แห้งครับ80 บาทมื้อนั้นเจ้าคนมา
ว่าไม่ย่างเลยแซ่บอยู่
ฟังเลย เอาหมูหุ้ง เข้าไป
ใช้เจ้าวายเปรย์คุยกับพี่เลย
โอ้ยบอกว่าทอดไม่ทัน
ลำไยครับ มี2 หมาก
ลงมาท่านเล่นมาตอน
ยอด กินอยู่เบิดปีครับลำไยตัวนี้ นี่ ผู้ใดอยากมาเลยครับ นายสายเปย์ อีกจักเดือนพอเดือนไว้เนี่ยเต็มต้นเลยเนี่ย บ่พอดอกเนาะ
มึงเห็นว่าไง
ดูสูงครับเดี๋ยวไปก่อน นี่ ได้มานะครับ ลงจากต้นเลย ปลอดโควิด
ว่าหมดง่ายเลยบ่
4 หมาก
ง่ายเลยบ่4 หมาก
เฮ้ย เบิ่งเลยครับน้ำเยิ้มๆ แซ่บ ผู้ใดได้กินลำไยยามนี่ก็สุดยอดแล้วครับเนี่ย ยัง เออว่าในการนั่นเนาะครับมันเรียบๆไหม นี่ตะกร้อมันกลางเลย
ต้องเรียบแล้วเอาของสันแล้ว
หึ
เอาของสันแล้ว
จิขอมันจะจุบก่อนนั่นเดี๋ยว
บ่ยุบมันแข็งแล้ว
บ่แม่นมันแล่นไปมันจะเตะ ลำไยหวานๆครับโอ้สุดยอด
จะถือเห็นว่าคนละไงของ
ชิมมึงกันนะมันแซ่บบ่เนี่ย
เจ้ายัง
เป็นตะเค็ม
เป็นแต่เข้มเนี่ยชิมทุกวัน เองได
อ่ะ
อืม อืม
มันบ่คอกรอบไหม
ฮะ
บ่กรอบไหม
นี่เขาทอดแบบกรอบนี่เขาเอานุ่มในไหม <laughs> นี่เขานี่เขาเย็นเขาจังเอียดไงเนี่ยเขาบ่เคยกินข้าวฮ้อนดอก <laughs> ไปบอกมาสาเนาะ เป็นได้น้ำท่วม ตอนนั้นป่ายาผิด ท่วมไรอยู่บ่ เอายิ้มเร็ว
ฮะหลังมือ
ไปล้างมือผมลืมกินไปบักหลายคำลืมล้างมือไปนี่
บ่มันยังบ่ได้คำเดียว
บ่ตาย ไป
ได้
ไปล้างมือ
ได้ต้องเอาซะ
พูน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 อยู่ทางพูน
แล้วบอก
โอ้กินบักหลายคำลืมล้างมือบ่นี่ เจ๊เจ๊น้องไก่เข้ามาสู้กันนะ
นี่ไง
ยัง
นึกว่าจะกัดแซ่บ
เอาเป็นจังได
ๆมันก็แซ่บอยู่นะ
นี่ สรุปแล้วแซ่บหรือบ่แซ่บ คันบ่แซ่บเอามา
บ่
KFC อย่างดีเด้นี่ยังไปซื้อมาแต่ KFC พุ่นยังตัวซื้อมาทอดเอา เอา
มือจากข้าง
เอาอีหลีตัว
บางสีอะบ่ไปอยากค่อยเอซี่
เอาฉันไปซื้อมาอีหลีฉันถ่ายคลิปไว้แล้วฉันไปซื้อมาแต่ KFC
ฮะ
เอานั่นดิ
เบื่อ
ไอเดียไปซื้อมาแต่สมเด็จพุ่น
เบื่อ
เอาไอเดียเนี่ยอยู่สมเด็จเทคนิคเนี่ย
อยู่สมเด็จเด้
เออเบื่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 อ
เอา แต่มันสิแซ่บบ่เนาะ แซ่บบ่ซั่น
แซ่บ
ไหม มันแซ่บบ่แม่ซั่น <laughs> อ๋อกินกิน พอดีแล้วเลี้ยงเลยเด้อนี่บ่ให้กินอีก แล้วเลี้ยงเลยคำแล้ว
จงไว้อีกสองหน่อย
เออจงไว้ก็จงไว้ มันมีเขาแล้วอยู่เฮียน กินกิน
กินเลยก็ได้
อืม
กินหมดสองอันจงมาสามอัน
เออ
ยังกินเอง
เออเดี๋ยวเตี้ย
บ่ได้บ่ไม่ขอบแถมอันนึง
อืม น่าใส่เปียบ มันเก็บเขียดพร้อมไล่บ่อย โอ้นี่เด้นี่เด้ นี่ตัวหนึงไอ้ แม่นบ่นี่
ดีได้ลืมเฮ้ย
ดีนี่ลืมเสียนี่นี่เด้
แม่เห็นได้อยู่ด้วยนะนี่ลืมลืม
บ่ <laughs> ซอดเอาอยู่บ่ นี่แม่ พี่พี่พี่มาพี่ใหญ่สองสามสี่เอ้า อ้าวหลายหนึ่ง เอ้าข้อยเก็บเขียดบ่ดีบ่ข่อย
นี่ให้ก็ได้เลยให้
เนี่ย
ให้ต้นใหญ่ เออ เก็บแล้ว เก็บไปฝนตกไง
เก็บไปฝนตก นี่เสร็จละ นี่ครับ เขียดหน่อย โดดบ่ บ่อุดไว้ อยู่ในป่ามันไหน ไล่ๆ แต่ขวดมั้งนะ นี่ครับ
น้ามือนู่นนั่นน้ำแฮมเด้อ
เตรียมขวดเลย เออ เออ เจ็ด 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 เอ้า โดดดีเว้ย ปุ่น หลายเลยว่ะ หลายเลยไอ้ปุ่น นี่ เจ็ด โอ้ ดื้อ ลึงไฟว่ะ หลายเลยว่ะ
แกว่าไงเปีย
เฮ้ย ไอ้ เขียดนี่ เอาไหม เอากันนะ โซ่ดู ปั๊บ เอ้ย เขียดไง แน่นอนแต่ว่า ผมไปเจอกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะ <laughs> บ๊ายบายครับผม โอ้ย เกือบก็ได้ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย
มาเพื่อนพ่อมัน